สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เรายังอยู่ที่การจัดย่อหน้าเอกสารนะคะ ถ้าตอนนี้ใครต้องการจะให้ย่อหน้าแต่ละย่อหน้าเนี่ยมีระยะห่างระหว่างกันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรายังจะใช้วิธี enter ระหว่างย่อหน้า อ่ะ ย่อหน้าที่ 2 enter อีก อย่างนี้ไหมเอ่ย เรายังจะทำวิธีการแบบนี้อยู่หรือเปล่า แล้วแต่ละย่อหน้าถ้าเกิดมันกว้างจนเกินไปเนี่ย เราก็ใช้วิธีการลดฟอนต์ อย่างนี้ไหมเอ่ย เรายังใช้วิธีอย่างนี้อยู่หรือเปล่า ถ้าเราใช้วิธีอย่างนี้นะ เหนื่อยไหมคะครูจะถามว่าเหนื่อยหรือเปล่า การจัดเอกสารกว่าจะหมดเล่ม กว่าจะเสร็จในเล่มรายงานเล่มหนึ่งแน่นอนว่าจัดกันเหนื่อยแน่นอน เรามีวิธีการที่ดีกว่านี้อ่ะเรามาดูวิธีการที่ดีกว่านี้ทำยังไงมันก่อนจำได้ไหมเอ่ย ก็คือว่าเราไปที่เราเลือกที่คอลัมน์อันนี้เลือกที่ย่อหน้านี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาที่ไอคอนตัวที่เป็น space ตรงนี้ค่ะ เราสามารถที่จะเลือก before ก็คือก่อนหน้าใช่ไหมแล้วก็ after ก็คือระยะระหว่าง paragraph ที่ cursor ปัจจุบันอยู่กับ paragraph อันถัดไปเนี่ยให้มันห่างกันยังไง ให้มันห่างกันแค่ไหน ทีนี้เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะปรับค่าที่แตกต่างจากค่า default ที่เขาให้มาเนี่ยเราจะทำได้ยังไง เราจะทำได้ยังไง ง่ายๆเลย เราจะเห็นสัญลักษณ์ตัวนี้ที่เป็นลูกศรชี้ลงของ paragraph แสดงว่ามันมีการเซตขั้นสูงไว้อีกนะคะ ให้เราคลิกตรงนั้นได้เลยค่ะ พอเราคลิกได้แล้วเนี่ยให้แต่ที่สำคัญก็คือว่า cursor ที่เราใช้อยู่เนี่ยต้องอยู่ใน paragraph ที่เราต้องการจัดรูปแบบก่อนนะคะ อยู่ด้านนอกเมื่อกี้คลิกไปแล้วนะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาที่ spacing ค่ะ มาดูที่ dialog ตรงแท็บที่ชื่อว่า indent and spacing นะ ให้มาดูตรงส่วนของที่ชื่อว่า spacing ตรง spacing เนี่ยก็จะมีคำว่า before กับ after นะ ก่อนและก็หลังนะ ซึ่งก่อนก็คือ paragraph ก่อนหน้าที่ cursor อยู่กับ after ก็คือ paragraph หลังจากที่ cursor ณ ปัจจุบันอยู่เนาะ ถ้าเราต้องการให้ before ให้มันมีค่ามากสักหน่อยหนึ่งเราสมมติเลือก default มันจะขึ้นไปทีละ 6 ทีละ 6 นะคะ ให้มันห่างจากตัวแรกสัก 6 แล้วก็ตัวหลังสัก 6 เหมือนกันตัวแรกมากหน่อย 12 นะคะ มันก็จะมีตัวอย่าง preview ให้เห็นเนาะ หลังจากนั้นลองกด enter ดูค่ะ กดโอเคก็ได้ ปุ๊บ เราจะสังเกตว่า paragraph ที่ cursor ปัจจุบันอยู่เนี่ย มันก็จะปรับตามที่เราต้องการละ เราไม่ต้องไปกด enter แล้วก็ปรับ font size font เรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะให้ paragraph ถัดไปเนี่ยเป็นเหมือนกันนะคะ หรือถ้าเราต้องการจะปรับ manual ก็ได้ ก็เอา cursor ไปอยู่ณปัจจุบัน หรือเราจะไฮไลท์ทั้งหมดก็ได้สมมติตั้งแต่ paragraph ที่ 2 เรารู้ได้ยังไงว่าตรงนี้คือ paragraph เราก็ง่ายๆเลยนะคะ เราก็เอาตัวคลิกที่พายสัญลักษณ์พายเราก็จะเห็นเบื้องหลังว่า อ๋อ ตรงนี้มีการ enter enter เมื่อไหร่ที่มีการ enter มันก็คือเป็นการขึ้นย่อหน้าใหม่นั่นเอง หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า paragraph เนาะ ทีนี้ครูบอกว่าต้องการที่จะให้ เดี๋ยวนะ เอาพายออกจะได้มองเห็นง่ายๆกว่า ตั้งแต่ paragraph ที่ 2 จนหมดเนี่ยให้มันมีการกำหนดค่าเหมือนกันนะคะ ก็ทำง่ายๆเลยก็ไปที่สัญลักษณ์ลูกศรตรงนี้แหละที่ paragraph นะคะ เราก็เซตสมมุติว่า before เราไม่เซตเราเซตแค่ after พอ เพราะว่ามันก็จะเหมือนแบบทุกอัน paragraph ทุกอัน after ก็จะเหมือนกันหมด ก็คือจะห่างกันที่ 6 นะ แล้วก็กดโอเคลองดูค่ะปึ๊บ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกตัวก็ระยะห่างของข้างหลังก็ห่างกัน 6 ห่างกัน 6 เห็นไหมคะ ก็เริ่มที่จะมี space ทำให้เราเห็นชัดอ่านข้อความได้ง่ายขึ้นแล้วนะ เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการเซตรูปแบบหนึ่ง วิธีการเข้าถึง paragraph ในรูปแบบ Dialog เมื่อกี้ก็สามารถเข้าได้อีกทางหนึ่งก็คือว่าเราก็คลิกขวาในพื้นที่ที่เราต้องการแก้ไขนะคะ แล้วก็เลือกคำว่า paragraph จุดๆๆตรงนี้เราก็สามารถเข้าไปใน Dialog อันนี้ได้อีกนะคะ ซึ่งมันจะมีอีก 2-3 ตัวที่อยากจะแนะนำให้เรารู้จักก็คือ line space ดูตรงนี้นะ ตรง line space เนี่ยก็คือเป็นระยะระหว่างบรรทัดนั่นเอง อย่างเมื่อกี้ถ้าด้านนอกเมื่อกี้เราเคยเซตให้มันห่างกันอีกใช่ไหมแต่ละบรรทัดสามารถห่างกันได้มันเราก็สามารถจะเซตรายละเอียด หรือทำให้มันมีค่าเฉพาะเจาะจงลงไปได้ในนี้ ถ้า default เนี่ยก็จะเป็น single line นะคะ ก็เป็นบรรทัดเดียวชิดกันหน่อยหนึ่ง ถ้าเกิดเราต้องการให้ห่างกันนิดนึงก็เป็น 1.5 1.5 line ระยะห่างระหว่างบรรทัดนะคะ หน่วยเป็น line นะ ก็คือระยะห่างของบรรทัด หรือเป็น double line ลองคลิกที่ double มันก็จะมีตัวอย่างให้เห็น มันก็จะกว้างขึ้นมานิดนึงนะคะ หรือที่เราใช้กันบ่อยๆ ก็คือ multiple ก็คือว่าเรากำหนดเป็นระยะระหว่างบรรทัด ถ้าเกิดว่าไม่ห่างกันเลยนะ มันก็จะมีค่าเป็น 1 ก็คือมีค่าเป็น single line ก็คือ1ละบรรทัด 1 บรรทัดตามค่า default ถ้าเราให้ห่างแบบเยอะขึ้นมานิดนึงก็คือสัก 2 บรรทัดหรือ double line นะ สัญลักษณ์หน่วยมันก็คือเป็น line เป็นบรรทัดบรรทัดนะคะลองดูตัวอย่างนะ กดโอเคเลยค่ะ เราจะสังเกตว่านี่แหละ มันก็จะมีการปรับระยะขึ้นมาให้เห็นทันทีนะคะ เวลาที่เราทำงานเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดเรามีเอกสารอยู่แล้ว เรามีข้อความอยู่แล้ว เราต้องการเซตเราก็ต้องไฮไลท์ข้อความทั้งหมด แล้วก็กำหนดทีเดียวนะ แบบเมื่อกี้ที่สอนไป หรือถ้าเกิดว่าเราพิมพ์ไปด้วยทำไปด้วยเรื่อยๆเนี่ย ก็คือถ้าเราเซตบรรทัดนี้ ถ้าเราเซตที่ paragraph นี้เรียบร้อยแล้ว พอเรากด enter ปุ๊บนะคะ paragraph ถัดไปเนี่ย คุณสมบัติก็เหมือนกับ paragraph แรกที่เราได้เซตค่าไว้เลยนะคะ ก็คือมันก็จะเป็น multiple line แล้วก็ห่างกัน 2 บรรทัดเป็น double line นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการกำหนดค่าส่วนหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีอีกนิดนึงนะคะสมมุติว่ามาที่ paragraph อันนี้ก็แล้วกันนะคะ มันจะมีสมมติขอเปลี่ยนไปเป็น single line หน่อยก็แล้วกันนะ แล้วก็มันจะมีคำว่า don't add space between paragraph of the same style ก็คือว่าถ้าเราติ๊กเครื่องหมายถูกเนี่ย นั่นหมายถึงว่าเวลาที่เรา enter ขึ้น paragraph ใหม่เนี่ย มันก็จะไม่ให้มี space ระหว่าง paragraph นะคะ ซึ่งโดย default เนี่ยมันจะไม่ได้เช็คถูกเอาไว้ เวลาที่เรากด enter ทุกครั้งของการขึ้น paragraph ใหม่เนี่ย มันก็จะมี space ให้อัตโนมัตินะ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราไม่ได้ต้องการจะเซตลักษณะอย่างนั้น เราก็แค่เอาเครื่องหมายถูกใส่เข้าไป ก็คือระยะระหว่าง paragraph เนี่ยก็จะไม่ต้องมี space ก็เป็น single line เหมือนเดิมปกตินะคะ เดี๋ยวจะลองทำตัวอย่างให้ดูนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเราเซตค่าปัจจุบันเป็นแบบนี้นะ แล้วก็เราคลิกที่ don't add space between paragraph นะคะ พอเราคลิกปุ๊บ เนี่ย เดี๋ยวพอเรากดโอเคนะคะ cursor ณปัจจุบันเนี่ย มันก็จะบอกว่า paragraph ถัดไปเนี่ยไม่ต้องใส่ space นะ เพราะฉะนั้น space ที่เรามีอยู่เนี่ยมันจะถูกตัดไปนะ ถ้าเกิดเห็นภาพไม่ชัด เราลองคลิกที่ paragraph ก่อนหน้านี้อีกทีหนึ่งนะ แล้วก็เข้าไปที่ตัว space นะคะเหมือนเดิม แล้วก็ลองคลิกที่ don't ดู don't add ถ้าเราเห็นจะเห็น preview นะ มันจะดึงค่าออกนะคะ มันจะเอาค่า space ระหว่าง paragraph เนี่ยออกไปให้ ถ้าเราติ๊กที่ don't น่ะนะคะ กดโอเคปุ๊บ มันก็จะเอาค่านั้นออกไป นั่นหมายถึงว่าเมื่อไหร่ที่เรา check box ที่ don't ตรงนั้น ก็คือว่ามันจะเอาค่า space ออกไปให้นะคะ โดยเฉพาะมันจะเอาไปก็ต่อเมื่อระหว่าง paragraph เนี่ยมีการเซตคุณสมบัติหรือสไตล์ที่เหมือนกัน มันก็จะเอา space ออกไปให้ด้วยนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ค่อยนิยมจะกำหนดเท่าไหร่เนาะ เราไม่ต้องเช็คดีกว่า มันก็จะดูสวยกว่านะคะ โอเคค่ะ นี่คือวิธีการเซตรูปแบบของ paragraph ให้มีความซับซ้อนหรือว่ามีการระบุค่าเจาะจงลงไปได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ